<coughs> โอเคครับผม สวัสดีครับผมกับ ราศีทุกท่านนะครับสวัสดีครับกับตัน NTWGaming ยินดีต้อนรับสู่เกม Modern Warship นั่นเอง ก็คลิปนี้เป็นเขาเรียกว่าอะไร Battle Pass ประจำเดือนพฤษภาคมนะครับ มีดังนี้ ก็สำหรับ Battle Pass VIP Pass นะครับ สำหรับ VIP Pass นะครับ500 บาทนะครับ ก็คือ AH 64 E 82 4หรือจะเรียกว่า Common หรือเรียกว่า Commercial Upgrade นะฮะ มองไปประมาณนึงว่าแมลงปอนะฮะ <laughs> เหมือนแมลงปอมาก แล้วก็ 2,000 ทอง 2,000 ทอง 10 ล้านดอลลาร์ และโดรนใหม่ของ ตุรกีนะครับ FRUSB นะครับ โดรนที่ขับเคลื่อนด้วยเครื่องบินไอพ่นของตุรกีเครื่องยนต์เดียว โดรนที่มองเห็น ได้ ในได้ต่ำและมีความเร็วเหนือเสียง สามารถบรรทุกอาวุธได้จำนวนมาก ก็คือมันเป็นสาย missile โดยเฉพาะเลย สาย missile เลย ต่อไปผมเลเวล1นะครับ ก็จะกลายเป็น 150 ทอง เดี๋ยวที่มันเลเวลน่าสนใจหน่อยนะครับ เลเวล7นะครับ เลเวล7ก็คือเรือฟรีเกตเซนไท05ทุย053 H จื้อเจียงนะครับ ที่จริงแล้วมันราคา 5,000 ทอง แต่นี้กลับมาขายเป็น อะไรนะ อ๋อ พรีเมียม เริ่มลืมแล้วนะครับ ถ้าเราอยากอัพเลเวลไวๆนะครับ ผมจะบอกงี้ ถ้าเกิดจะอัพเลเวลไว ก็กดตรงตัวเลขเลเวลนะครับ เนี่ย อันนี้เลเวล40 มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งถือว่าสูงมากนะ 4,000 24,000 โห สูงมากนะครับ <coughs> ต่อไปผม MK2E นะครับ เป็นจรวดใหม่ที่ผมน่าจะได้มาเล่นแล้วแหละ เรือดำน้ำเซียนไท096 นะครับ ในคลิปModel Ship 0.5 0.50 มีอะไรใหม่บ้าง ในแมตช์ที่ผมใช้เซียนไท096 ที่เป็นเรือดำน้ำนะครับ ต่อไป อันนี้จะเป็นJL3 นะครับ เป็นจรวดยิงใต้น้ำของสัญชาติจีน 2ลูกนะครับ แล้วก็ Elephant เจ้าพาราชนะครับเป็น Elephant ที่ผมชอบมาก ชอบจริงๆนะครับ ระยะมันไกลด้วย เลเวลที่ 23 จะเป็น HPJ 17 30 มม นะครับ เป็น autocannon ของสัญชาติจีน เลเวลที่ 16 3M47 กิฟก้านะครับ Anti Tank นะครับ แล้วก็เลเวลที่ 19 จะเป็นโดรนของสัญชาติจีน LF 71 นี้จะเป็นตอร์ปิโดใหม่นะครับ อุ้ยทำไมไม่ขึ้น เออช่างมันเถอะ ไม่ขึ้นไม่เป็นไร W A 2 2 4 4 S G B S L ทุย S L W T นะครับ เป็น W ที่มีการ reload ไวที่สุดแล้วนะครับ ในเลเวลที่ 20 นะครับ <coughs> เลเวล 37 จะเป็นปืนใหญ่ใหม่สำหรับเลเวลที่ 25 นะครับ MTMF 155 155 มม ปืนใหญ่ใหม่ เลเวล 38 เป็น Scap Novel นะครับ ตัวที่ผมได้มาเหมือนกันจรวดนี้ได้มาจากการล็อกอินวันที่ 27 นะครับ และ เลเวลสุดยอดนะฮะ ผมจะเรียกอย่างนี้ดีกว่า เรือพิฆาต ITDDX เรือประจำ Battle Pass เรือ Battle Pass ประจำเดือนพฤษภาคมนะครับ แถวบ้านเรียกไคโออัปเกรดนะครับ แล้วก็ผมได้ Admiral Nakhimov นะครับ เพราะว่าผมได้มาจากการล็อกอิน 28 วันนะครับ วันที่ 28 ได้รับเรือลำนี้ได้เลย ประมาณ 15 ล้านนี่แหละ ราคาสัก 15 ล้าน ดีนะไม่ซื้อไม่งั้นเปลืองตังค์ฟรีๆ หรือว่าผมซื้อมาก็อย่างน้อยก็ได้กำไรนะครับ ยังไม่เล่น ยังไม่เชิญ อย่าเพิ่งอัดคลิปอยู่นะฮะ ก็อันนี้เป็นเรือพิฆาตนะครับ DDX เรือพิฆาตลำใหม่ของกองทัพเรืออิตาลี มีกำหนดเข้าประจำการประมาณปีพุทธศักราช 2573 เรือลำนี้ผสมผสานระหว่างปืนใหญ่และอาวุธมิสไซล์จำนวนมาก โอ้ อันนี้ผสมกันเลยทีเดียวนะครับ แหม นะฮะ ต่อไปผมมีจรวด2 burst นะครับ ที่จริงมี3 burst ได้แหละ แยกปุ่มกดนะครับ ก็คือมีทั้งหมด2ปุ่ม แล้วก็ปืนใหญ่ TOT Leonardo นะครับ 127 มม. 1กระบอกอยู่หัวเรือเลยหน้าเรือ แล้วก็จะมี ซอฟราพอนโต ซอฟราพอตตี้นะครับ เป็นปืนรองนะครับ นี่ 1 2 3 นะครับ เป็นปืนรองที่สามารถยิงได้ทั้งเรือรบและเครื่องบินได้ โอ้ ดีเลย แบบนี้เอาไว้สอย bomber ได้เลยนะเนี่ย และตอร์ปิโดใหม่ A244 SLWT 2 Burst Oregon Millennium นะครับ Millennium ชื่ออย่างแบบ เก๋อะไรปุ๊บไม่รู้นะครับ Oregon Millennium 2 กระบอกนะครับ อยู่ข้างๆเจ้าปืนรองเลย แล้วก็ i Defense นะครับ CRM นะครับ ให้มันน้อยไปหน่อยนะครับ แต่ก็ช่างมันเถอะ ช่างมัน อย่างน้อย ยังไงผมก็ต้องติดพาราสอยู่ดี และเฮลิคอปเตอร์คอมมันเช่นะครับ นี่เลย เปิดตัว 2028 นะครับ ความยาว 176 เมตร กว้าง 23 ขับระวางน้ำ 11,000 ตัน ผมน่าจะมีสักอันหนึ่งนี่แหละ ไอ้ท้าย096 ใช่ user ไปเลย เนี่ยผม อันนี้ก็จะมีความเสียหาย 26,000 นะครับ เมื่ออัพเต็มนะครับ อันนี้ผมซื้อมาเองนะครับ MK2E ครับ ซื้อมาเอง อันนี้ได้มาจาก Login นะครับ 28 บาทนะครับ วิสัย 12.1 กิโลเมตร ความเร็ว reload 7.35 นะครับ โอ้ ใกล้เคียงกับ DF นะ แต่ก็ไม่เท่าหรอก แล้วก็มียุทโธปภัณฑ์ 30 ชุดนะครับ MK2E damage 28,800 วิสัย 10.4 กิโลเมตร reload 7 วินาทีเท่ากับ D17 เลย ยุทโธปภัณฑ์ 32 ชุดนะฮะ โอ้ เร็วใช้ได้นะครับ มันมีค่า stack ไหมน่าเร็ว 25 น่าจะไม่มีแหละครับ เดี๋ยวผมอาจจะไม่ได้ลงคลิปสักพักหนึ่ง เพราะว่าอาจจะต้องทำภารกิจให้ได้เรือลำนี้ให้ได้ผมจะต้องเป็นเด็กขยัน ขยันปั๊ม เข้าใจไหมนาย ฉันจะต้องทำ quest เพื่อรับเจ้านะ โอ้ยนะ ก็คนไหนสำหรับคนไหนที่อยากจะปั๊มเร็วเยอะก็แนะนำให้ขยันเล่นนะครับ ส่วนภารกิจอ่ะส่วนใหญ่ผมจะทำภารกิจที่มันเอาแบบง่ายๆอ่ะเหมาะสำหรับการฟาร์มบอทอย่างเช่นเคลียร์เครื่องบินเอาชนะการรบ ต้องทำความเสียหายต่อการรบก็คือทำความเสียหายต่อ1แมตช์นะครับ อันนี้ถ้าเกิดมากกว่ากำหนดเราก็จะทำภารกิจสำเร็จนะครับ เราต้องครบทั้ง 5 ภารกิจ อันนี้มันจะเลเวล 16 ขึ้นไปนะครับ คนไหนที่เลเวลต่ำกว่า 16 เนี่ย มันยังเป็น 4 ภารกิจอยู่ ถ้าต่ำกว่าเลเวลเท่าไหร่ไม่รู้แหละ มันจะเป็น 3 พอเลเวลเริ่มมากขึ้นเริ่มขึ้น มันจะกลายเป็น 4 ใช่ครับผม มันก็จะเล่นยาก ส่วนตัวผมนะ ผมแนะนำให้ไปเล่นตอนพวกช่วงมือใหม่อ่ะ ช่วงเลเวลที่ยังไม่ถึงเลเวล 15 แหละ มันจะเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดนะครับ ผมก็ต้องขยันเล่นนะครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับผม บ๊ายบาย